ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
กลับเข้าสู่รายการชุมทางดาวทอง
ใช่ค่ะ
ครับ
หลังจากฟังน้องใบบัวไปแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้ก่อนที่จะไปถึงคนต่อไป
ค่ะ
ผมขออนุญาตไปทักทายศิลปินที่ทำเพลงเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ค่ะ
ครับ
หนึ่งในนั้นเป็นศิลปินคุณภาพรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน คุณภาพการร้องดีเด่นโดดเด่นอย่างมาก นั่นคือคุณหนิงจอมขวัญกัลยา
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห บ้านอัครมหาเศรษฐี
โอ้โห
เป็นไง
บ้านพี่หนิงอลังการ
ตู้ด้านหลังเป็นตู้ที่เรียกว่าแกะสลักด้วยไม้สัก
ไม้สัก
แบงค์ที่ได้มาจากแฟนคลับเก็บเอาไว้หมด เพราะนั้นแฟนคลับคุณหนิงจอมขวัญกัลยาสบายใจได้ วันวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช้เงินที่แฟนคลับให้มา
ใช้เงินแล้ว
ทำไมใช้อะไร
ไปใช้เงินผู้จัดการภูพานเพชรปฐมพร
ทำไงอ่ะ จริงหรือเปล่าครับพี่หนิง
ไม่รู้นายกเขารู้ได้ยังไง
ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างตอนอยู่บ้าน
เออ
ก็ช่วงแรกๆเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดข้าวของในบ้าน พอหลังจากจัดบ้านเข้าที่เข้าทางแม่มีคำสั่งว่าให้ถักเสื้อคอกระเช้าให้แม่หน่อย
อืม
เฮ้ย
ครับ ถักเลยเหรอพี่
คุณถักเสื้อเป็นด้วยเหรอ
น่ารักอ่ะ
เป็นแต่อาจจะไม่ได้สวยปราณีตมากแต่ว่าพอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอด
เออ
ถ้าไม่มีฝีมือเนี่ยผู้จัดการใหญ่เขาจะไม่อยู่ด้วยหรอก
ฮะ
ใช่ไหม
ปกติแล้วจะหาทางกลับบ้านไม่ค่อยถูกเลยบ้านประจำเลยค่ะ
ครับเลยไปบ้านใครก็ไม่รู้
บ้านอาสมบัติ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆบ้านอาสมบัติเขามีคลิป
อืม
ค่ะ
นะ
อ่า
พี่ภูพานกับสมบัติเมืองบนจะมีคลิปถ้าใครสนใจ
ครับ
ไปดูคลิปเล่าเรื่องอดีตจนถึงปัจจุบันจากประสบการณ์จริงใช้
ค่ะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
สองผู้เฒ่าเล่าอดีตค่ะ
ว้
โอ
นี่
าว
้
ไปดูใน YouTube นะ
เล่าเรื่องอะไรครับพี่
เล่าเรื่องตั้งแต่เข้าวงการไปจนถึงไปกลายไปอยู่วงดนตรีต่างๆแล้วกลายมาเป็นนักร้องดังกลายมา
ถูก
อ่าฮะ
เป็นผู้จัดการกลายมาเป็นคนสร้างนักร้องตอนนี้ประมาณ26
ใช่ค่ะ
episode แล้วมั้ง
28แล้วค่ะ
28 แล้ว 2 ตอนยังไม่ได้ดูแค่26เอาละฮะวันนี้ทราบข่าวว่าทำเพลงเกี่ยวกับโควิดใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ
พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะศิลปินแห่งชาติท่านให้โอกาสจอมขวัญท่านแต่งเองด้วยแล้วก็เอาทำนองเพลงเก่าเพลงสายบัวแล้วก็มาแต่งเพลงเพื่อส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีมาเป่าขลุ่ยอาจารย์สมชายเทียนชัยมาเล่นเพลงค่ะ
โอ้โห
อือหือ
สุดยอดทั้งนั้นคราวนี้คุณน่าจะร้องเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่อยู่บ้านได้ไหมเอ่ย
อ่า ครับ
ได้ค่ะ พี่น้องเอ๋ ชาวไทยจะอยู่ที่ใด ขอส่งใจ ไปหา จะอยู่ไกล ไกล คนไทยทั่วลา วัดโควิดนั้นนะ มันเข้ามา พัวพัน พี่น้องเอ๋ย ชาวไทยปู่ย่าตายายอย่าได้ไกลจากห้อง ห่วงญาติเพื่อนฝูงพวกเราลูกทุ่งดาวทองขออวยพรพี่น้องคุณพระคุ้มครองตลอดไป
อือหือลี
ประมาณ ท่อนสุดท้าย
ท่านสุดท้ายท่านสุดท้าย
ลาการเอื้อนเขาเป็นไงเข้ามาพัวพาน
เออ เขาละเอียด พี่โต๊ดคอไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้
คืนนี้ ร้องแทบเป็นอัมพฤกษ์
บิดไปบิดมา
ท่อนสุดท้ายขอบคุณมากนะ
ท่อนสุดท้าย
ขอบคุณมากครับผม
ครับที่
ขอบคุณค่ะ
เอาชื่อพวกเราเข้าไปมีโอกาสได้เกี่ยวข้องให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
ค่ะ โอเควันนี้ขอบคุณพี่หนิงด้วยนะ
ขอบคุณคุณหญิงจอมขวัญกัลยา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาเขาไปประกวดคนแรกผ่านไปเดี๋ยวไปประกวดต่อคนที่สองเลย
อ่ะ
เสียงพร้อมไหมน้องนัทแชมป์จากการออดิชั่นที่หาดใหญ่พร้อมแล้วขอเสียงเชียร์น้องแบบลั่นๆเลย
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
น้องนัทออดิชั่นคราวที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าเราเดินทางไปออดิชั่นกันที่หาดใหญ่แล้วก็
นี่เขาเป็นแชมป์
ใช่ค่ะ
ไปเจอน้องนัทน้องนัทตอนนี้อยู่ไหนอะ
ดู ถ้วยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์เลย อันนี้เป็นถ้วยรางวัลในรอบออดิชั่น
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีคะแนนสูงสุดกับการออดิชั่นที่หาดใหญ่ในครั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ทำให้มีโอกาสได้เข้ามาประกวดในรอบนี้
อ่ะมา
น้องนัทขาน้องนัทอยู่บ้านอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดยะลาค่ะ
ยะลาโอ้เป็นคนยะลาเหรอคะ
จริงๆเป็นคนพิจิตรค่ะ แต่ว่ามาอยู่กับคุณแม่ที่ยะลาค่ะ
จริงๆเป็นคนพิจิตรแล้วโกหกอะคะเป็นที่ไหนคะ
จริงๆพิจิตรแต่ว่ามาอยู่ตอนนี้มาอยู่ยะลากับคุณแม่
พิจิตรนี่อยู่จังหวัดเดียวกับคุณจอมขวัญกัลยา
ใช่
มาอยู่ยะลา
ยิ้มเก่งนะ
ท่าทางจะมีความสุข
ค่ะ
นะอากาศดีสดชื่นมีป่ายงป่ายางพวกพัทลุงพลาก็ถึงชอบไง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานคณะกรรมการดูพร้อมกันตรงนี้นะครับมีพี่ตั้มพี่โอ่งแล้วก็คุณพ่อไวยพจน์ที่สุพรรณไปดูกันครับ
จากอีสานบ้
นามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกรง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงผีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจคงแน่นเหนียวอยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยแอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนและเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกรานไม่มีชายใดจะหวังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะหวังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่อัดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เมื่อกลางเดือนที่แล้วเองค่ะ
ทรงผมจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งไปตัดมาค่ะ
เพิ่งไปตัดมาเอาละฮะวันนี้คณะกรรมการว่าอย่างไรบ้างครับพี่ตั้มครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเสียงของน้องเนี่ยดี ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเพลงที่เราเลือกมาเนี่ย sound เนี่ยมันรีบเกินไป ก็เลยหมดโอกาสที่จะเอาส่วนดีๆ ออกมาเล่น
อืม
ออดอ้อนไม่ได้ทำอะไรไม่ทันเลยสักอย่างหนึ่งก็เลยต้องไปต้องรีบตามตามตาม เดี๋ยวไม่ทันดนตรีนะครับ โดยรวมดีครับมีอนาคตครับ
อ่า
ดนตรีที่ทำมาเร็วไปนิดนึงนะพี่โอ่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะใช่ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องอาชีพเราต้องบอกว่ารีบไปงานต่อ
<laughs> มีงานต่อมีงานต่อ
ไปงานต่อเพราะดูจากที่น้องร้องกับที่ดนตรีมันไปมันคนละเวอร์ชั่นกันละคือปากไปกับกิริยามันไปมันต่างกันนิดนึงมันก็เลยดูขัดขัดเขินๆกับความรู้สึกในการที่เพลงสนุกแต่หน้ามันไม่ค่อยสนุกมากนัก แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่ที่ตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นมันไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
อืม อ่า
เอาละฮะ
คุณพ่อ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ
ครับผม
ขาดอารมณ์เพลงไปบ้างเล็กน้อย
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเย็นจิตเนี่ยเขาจะมีเสียงสะอื้น อยู่ในลำคอหน่อยลุยละ แต่ของหนูมันมีน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรซุ้มเสียงสำเนียงดี โดยรวมแล้วก็ขอให้
โชค
โชคดี
คุณพ่อให้กำลังใจไปแล้วนะครับ จากยะลาฟังที่สุพรรณเขาคอมเมนต์มาแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง
มันก็จริงเพราะว่าสถานที่ด้วยอะไรด้วยมันไม่ค่อยอำนวยกับตัวนั่นเอง แต่ว่าก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ให้น้องเขาฝากอะไรหน่อยดีกว่า
เชิญครับฝากอะไรไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับ
ก็ฝากเชียร์นะด้วยนะคะ ก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้านดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ อย่าออกไปแพร่เชื้อข้างนอกหรือว่ารับเชื้อข้างนอกเข้ามาในบ้านเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จากจังหวัดยะลาผ่านไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกับคนต่อไปคนนี้มีชื่อว่า
ค่ะ คุณจีรพัฒน์เชี่ยวเชิงงาน ชื่อเล่นคุณชินนี่
น้องชินนี่จีรพัฒน์ผู้ที่ผ่านการออดิชั่นจากเดอะไนน์พระราม 9ถึงจะไม่ได้แชมป์แต่คะแนนเธอก็สูงปรี๊ดเบรกหน้าครับ
ชุมทางดาวทอง